วอดวายป้ายยามาอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มากับหน้าสดก่อนนอนไปเลยมีหนึ่งผลิตภัณฑ์จะมาป้ายยาต่อทุกๆคนนะคะ ก็คือนี่เลย skintific Ceramide Barrier Moisture Gel นะ เป็นณัฐวัฒน์พิกนะคะทุกคนก็คือน้องโฟร์ทของเรานั่นเองเป็นคนเลือกสิ่งนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะทุกคนซึ่งเป็นเนื้อเจลนะ ซึ่งเขาจะมีความซึมลงไปในแบบผิวเราได้ง่ายก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเขาจะมาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวของเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้น สามารถลดรอยแดงจากพวกการอักเสบของผิวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาให้ทุกคนดูไปด้วยกันเลยว่าเขาซึมง่ายจริงไหมจ้ะ เริ่ม
อืมณัฐวัฒน์พลิกเราก็พลิกด้วยค่ะทุกคน เราก็สามารถแต้ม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 ไปเลย อืม ทุกคนก็คือเขามีกลิ่นที่หอมอ่อนๆนะ แล้วก็ เป็นเนื้อเจลที่ซึมลงไปง่ายมากๆ แต่ยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราอยู่ทุกคน ทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอด้วยนะ ปาดจากหน้าลงไปคอไปเลย นี่ แห้งไปแล้วทุกคน ดีมากดีมาก
เลิศ ทุกคนไปตามๆได้เลย เขามีผลเคลมหลายอย่างเหมือนกันนะ ก็สามารถไปกดตามกันได้นะคะทุกคนตามข้างล่างเลย skintific จ้า